สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนออกจากบ้านเราก็ กินก่อน เดี๋ยวจะหิวนะคะ วันนี้มีส่งของให้ลูกค้า แต่ว่าแม่ค้าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะ มื้อเช้าแม่ค้าทานอะไรบ้าง อันนี้เลยค่ะ zen fuse zen fuse เป็นโปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองค่ะ โปรตีนจากถั่วเหลือง แต่ว่ามีสารอาหารครบถ้วนแน่นอนค่ะ ก็เป็นโปรตีนสำหรับ shake ตอนเช้าทานกันง่ายๆนะคะ ในถุงนี้ ก็จะมีช้อนตวงให้นะคะ นี่เลย1ช้อนตวงค่ะ1ช้อนตวงกับน้ำ1แก้วนะคะ ทานมื้อเช้า จะทานกับน้ำเปล่าหรือว่าจะทานกับน้ำผลไม้ก็ได้ไม่เป็นไร ก็มีประโยชน์เหมือนกันทำให้อิ่มท้อง ใครว่ามื้อเช้าไม่สำคัญ มื้อเช้าสำคัญค่ะ ถ้าเราไม่ทานอะไรในมื้อเช้าเลย เราจะหิวมาก เราไม่มีสมาธิในการทำงานสำหรับคนที่ทำงานนะคะ สมาธิในการทำงาน จะไม่ค่อยมี นี่นะคะ1ช้อนตวง1ช้อนตวงอย่างนี้ ทางบริษัทก็ใจดี มี กระป๋องเชคให้ด้วย ถ้าใคร คิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะ กระป๋องเชคก็ใช้แก้วก็ได้1ช้อนค่ะ กับน้ำ1แก้ว น้ำ1แก้วหรือว่า250มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ น้ำ1แก้วค่ะ น้ำ1แก้ว เราก็ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ กะเอาก็ได้ ไม่ต้องไปหาถ้วยตวงให้มันยุ่งยาก และในขวดนี้เขาก็จะบอกไว้ด้วยตรงนี้ นะคะ ก็กะเอา250นะคะ เช็ค ง่ายๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ดูด้วยว่าปิดสนิทไหม เพราะว่ามันอาจจะกระจายตรงนี้นะคะ ปิดให้สนิท แล้วก็เช็ค เห็นไหมคะ ทานง่ายมื้อเช้าสำหรับคนที่เร่งรีบนะคะ เร่งรีบก็ หรือว่าขับรถก็ดื่มในรถก็ได้นะคะ ชงแล้วก็ดื่มในรถก็ได้ พกพาได้ ว่าจะ ใส่ขวดเล็กๆไป หรือว่าใส่กระปุกเล็กๆสำหรับตวง ในรถ ทานในรถก็ได้นะคะ สะดวกสบาย หรือเอาไปทานในออฟฟิศก็ได้ในเวลาที่เร่งรีบ เราอาจจะออกบ้านเช้าตีสี่ตีห้า แล้วไม่ชอบทานอะไรเช้าเช้ามื้อเช้าอาจจะเช้าเกินไป พอถึงออฟฟิศก็ทาน zen fuse นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันหิว ก็แนะนำให้ทานกล้วยหนึ่งลูก หรือว่าทานแอปเปิลหนึ่งลูกร่วมก็ได้นะคะ และใครที่อยู่ในระหว่างลดน้ำหนัก zen fuse ตัวนี้จะดีมาก ซึ่งมันจะไป ทำให้เราไม่ขาดช่วยให้เราไม่ขาดสารอาหารนะคะ เวลาลดน้ำหนัก สาวๆ หรือหนุ่มๆ หลายท่านอาจจะลดน้ำหนักในวิธีที่ผิดๆก็คืออดอาหารนะคะ อดอาหารไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้อดอาหารก็คือเราทานก็คือเราเปลี่ยนวิธีการกินเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจวิธีลดน้ำหนัก อยากเข้าโปรแกรมกับเซนนะคะ แนะนำมาได้เยาให้คำแนะนำได้นะคะ หรือว่าใครที่ สาวๆ แน่นอนค่ะ รักสุขภาพกันอยู่แล้ว ยังไม่ต้องการลดน้ำหนักแต่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อ อยากมีกล้ามเนื้อนิดนึง อย่างเงี้ย zen fuse ตัวนี้ ช่วยได้ค่ะ นะคะ ทานมื้อเช้าค่ะ ทานมื้อเช้า ใครสนใจ ก็ทักมาส่วนตัวได้นะคะ หรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ